ชาติและเพลงชาตไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเครารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย